We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมหายไป 7 วัน 8 วันประมาณนี้นะครับผมคือเป็นโควิดนะฮะแล้วก็อาการเพิ่งจะเริ่มดีขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็ตรวจไม่เจอ 2 ขีดแล้วนะแต่เสียงยังแหบอยู่นะครับผมก็วันนี้ถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ในคลิปนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมมาชมรถเก๋งซีดานนะครับเป็นรถยนต์ที่ต้องบอกว่าออปชั่นไม่ได้โดดเด่น แต่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ถูกนะครับผมและที่สำคัญออกรถเนี่ย ใช้เงินน้อยมากนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้เงินน้อยมากในการออกรถนะครับผมแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,700 ประมาณนี้นะประมาณ 7,700 ไม่เกิน 8,000 ไม่เกิน 8,000 บาทต่อเดือนนะครับเป็นรถที่น่าสนใจมากนะผมกับเจ้า Yaris นะครับผมวันนี้มากับรุ่น ATIV นะ มี 2 คันนะผมวันนี้ให้คุณได้เลือกกันนะครับผมก็คือรุ่น 1.2 Entry นะครับคันนี้เป็นปี 2020 เลขไมล์ 17,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับกับอีกคันหนึ่ง Yaris Ativ เหมือนกัน แต่คันนี้เนี่ยจะรุ่นเหนือขึ้นมาหน่อย ก็คือรุ่น 1.2 Sport นะครับผมปี 2021 เลขไมล์ 12,000 กิโลเท่านั้น เลขไมล์น้อยมากรถปีเดียวเท่านั้นเองนะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 449,000 บาทนะสองคันนี้ราคาต่างกันอยู่ที่ 20,000 บาท และ 20,000 บาทนี้มันแตกต่างอะไรกัน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาไขข้อข้องใจตรงนี้นะครับผมและก็จะมีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะผมที่คนขายเขาไม่ค่อยบอกนะครับผมก็คือเจ้าสองคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ ไม่ได้บล็อกใหม่หรอกก็คือเครื่องยนต์เดิมแต่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับผมแรงม้าเนี่ยคือจากปกติ Yaris Ativ ที่เรารู้จักกันก็คือเครื่องยนต์ 1.2 เบนซินใช่ไหม รหัส 3 NRFE นะฮะไอ้นั่นน่ะแรงม้าอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับแต่คันนี้และคันนี้ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 3 NRFKE นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้าเฮ้ยแรงม้าเยอะขึ้น เพิ่มคำตัว K เข้าไปแรงม้าเยอะขึ้นเลยนะครับผม 92 แรงม้า และผมจะมาบอกด้วยว่าวิธีการสังเกตเนี่ยสังเกตดูตรงไหนได้ เพราะว่าในรุ่นปี 2019 กับ 2020 เนี่ย ไอ้2ปีนี้เนี่ยเครื่องยนต์มันจะมีการเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าดูตรงไหนนะผมเพราะว่าข้อมูลตรงนี้คนขายส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกกันนะเราจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับเจ้า Yaris Ativ เรามาเริ่มกันที่รุ่นเริ่มต้นของเขานะ คันทางซ้ายผมหรือว่าทางขวามือของท่านผู้ชมนั่นก็คือคันนี้นะฮะ Yaris Ativ 1.2 Entry นะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับผมเลขไมล์ 17,000 กิโล ราคา 420,000 บาทนะคันนี้สภาพสวยๆนะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะผมคุณได้อะไรบ้างในรุ่นเริ่มต้นตัวนี้นะครับเรื่องของการตกแต่งนะครับผมอาจจะดูไม่มีอะไรมากนะผมไฟตัดหมอกไม่มีนะครับโคมไฟนี่ เป็นโคมหลอดไส้นะครับเป็น multi reflector ก็คือหลอดไส้ธรรมดานะผมข้อดีคือดูแลถูกนะผมหากเกิดแบบไฟแตกไฟชำรุดเสียหายต้องมีการเปลี่ยนโคมอ่ะบอกเลยว่าโคมแม่งถูกมาก คู่หนึ่งนี่ประมาณ 4-5,000 นะผมถ้าของแท้ก็ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าถูกอยู่ดีนะฮะโคมแบบนี้นะครับผมแต่มันอาจจะดูไม่เท่ดูไม่เฟี้ยวนะก็เป็นโคมหลอดไส้นะผมการตกแต่งด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงาก็ออกแบบให้มันดูสปอร์ตเล็กๆนิดๆนะครับผมแต่ตรงกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะไม่มีไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกไม่มีคุณต้องไปซื้อใส่เอาเองนะถ้าอยากได้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบทึบๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่เนาะด้านหน้านะผมสีของเขาเนี่ยเป็นสีเดิมนะเป็นสีเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะเนี่ยเคาะไปเนี่ยเสียงบางๆเลยเห็นไหม เนี่ยเสียงบางมากนะผมกันชนหน้าแก้มข้างก็เดิมๆบางๆนะครับผมนี่นะล้อนะครับเป็น กระทะล้อนะผมในรุ่น Entry เนี่ยถ้าเทียบกับ รุ่นที่เป็นรหัสรุ่นย่อย J E G S อะไรพวกนี้นะ Entry ก็คือรุ่น J แต่ว่าเป็นรุ่น J ที่มีการเพิ่มออปชันเข้าไปนะครับผมก็คือคุณจะได้ล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะเป็นกระทะล้อ 15 นิ้วนะครับผม ยางเป็นยางติดรถปี 2020 นะฮะยางสภาพยังดีอยู่นะ รถวิ่งมา 17,000 ก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมแต่ยางเนี่ยมันก็จะปี 20 นะครับผมยางติดรถมานะแล้วก็ในรุ่น Entry เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะครับ ในกระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะเพราะว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มแล้วนะครับผมมันจะเป็นการตกแต่งของรุ่นเริ่มต้นเขานะครับติดตั้งกันสาดมาแล้วนะก็คือติดตั้งพร้อมใช้งานนะผมมือจับเป็น สีเดียวตัวรถนะกุญแจเป็นแบบธรรมดานะเป็นกุญแจเสียบเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมก็ไม่มีระบบ Smart Entry อะไรนะ ด้านท้าย นี่ ด้านท้ายของตัวรถนะครับผมไม่มีการตกแต่งอะไรเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันโลดมากๆนะครับผมคุณจะได้แค่ไฟท้าย LED ที่มี LED Light Guiding นะเป็น LED เส้นๆตรงนี้ สวยงามกลางคืนมันจะเป็นเส้นบอกไกด์นะครับผมบอก guideline ของด้านข้างของตัวรถนะครับเป็นไฟ LED นะครับผมในส่วนของระบบความปลอดภัยไม่มีอะไรเลยกล้องไม่มี Park Sensor ไม่มีนะครับผมคือล้นๆเลยคุณต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเอาเองนะครับผมตรงนี้ก็ ถ้าลูกค้าซีเรียสเรื่องพวกกล้องมองหลังเรื่องของ Park Sensor อะไรก็ไม่แนะนำรุ่นนี้นะ เพราะว่าคุณต้องไปซื้อเอาเองแล้วบางท่านเขาไม่ได้ชำนาญเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งไงนะมันก็อาจดูยากลำบากไปนิดนึงนะครับผมก็น่าจะให้มานะโอเคมาดูด้านในนี่ ภายในของรุ่น Entry นะครับผมคุณจะได้เบาะที่หุ้มด้วยผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าที่วัสดุ ค่อนข้างดีนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นหนังสังเคราะห์หรือว่าเป็นหนังเทียมมาหุ้มนะ ผ้าของเขาเนี่ยเป็นผ้าเกรดดีมากนะครับผมคือบางท่านเอาไปเปลี่ยนเป็นหนัง PVC หนังแบบไม่ได้มาตรฐานอ่ะ ผมเสียดายนะครับ เสียดายเนื้อผ้าคือเนื้อผ้าของเขานุ่มมากเนียนมากนั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับตัวเบาะสภาพสวยๆนะครับผมเบาะใหญ่ๆนั่งสบายแล้วฟองน้ำเนี่ยแน่น ๆ เลย นะฟองน้ำเขาไม่ได้กวงๆแฟบๆบูบี้นะคือจับไปเนี่ยมันแน่น ๆ เลยนะล้มยากนะครับผมเนี่ยแล้วก็เป็นเบาะปรับมือ 6 ทิศทางคนขับนะครับ คนนั่งข้างปรับ4ในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานมีอะไรบ้างมีเครื่องเล่น CD MP3 USB AUX รองรับบลูทูธนะครับในส่วนของเครื่องเล่นนะ หน้าจอไม่ใช่เป็นหน้าจอสัมผัสเป็นหน้าจอดิจิตอลธรรมดาแสดงแค่แบบคลื่นวิทยุนะครับผม track เพลงเป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับก็จะดูโบราณโบราณหน่อยในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ manual นะครับเป็นเหมือน เตาแก๊สอะนะบิดปรับนะครับ3วงเร่งน้ำยาแอร์ปรับทิศทางปรับแรงลมนะครับก็มีแค่นั้นนะเกียร์เป็นเกียร์ Super CVTi นะครับผมนะไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะบอกด้วยว่า ทำไมยาริสมันถึงอืดตอนออกตัวนะผมเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับพวงมาลัยเป็นยูรีเทน เป็นพวงมาลัยแบบยางนะครับเป็นยางนะไม่ใช่หนังนะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะฮะมีปุ่มรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะให้อุปกรณ์มาตรฐานมาแบบนี้ก็ถือว่าครบนะครับมาตรวัดเรือนไมล์นะนี่มาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยหลายๆท่านไม่ค่อยสังเกตนะในรุ่น Entry เนี่ยมันจะเป็นมาตรวัดธรรมดาแบบนี้ นะ มันจะไม่ได้เป็นหน้าจอเรืองแสงสวยๆนะครับมันจะเป็นแค่แบบไฟแสดงสถานะเฉยๆเนี่ยแล้วเวลาเราดับกุญแจปุ๊บมันก็ยังเห็นตัวเลขอยู่นะมันเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบ manual นะครับทีนี้ มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง นะผมอยากให้ท่านผู้ชมลองจำออปชันตัว Entry ไว้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นสปอร์ตว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูเครื่องยนต์ นี่นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ ที่มีการอัปเกรดอย่างที่บอกไปนะผมพละกำลังอยู่ที่ 92 แรงม้านะครับก็คือเครื่องยนต์ 3 NR FKE วิธีสังเกตดูยังไงอ้าวจะดูยังไงล่ะอันนี้มันเครื่อง 86 แรงม้าหรือ 92 แรงม้าดูอย่างนี้นะครับตากล้องตามมานี่ตรงนี้ ดูที่แผงประตูนะครับ ด้านข้างของประตูฝั่งซ้ายมันจะมีแผ่น แผ่นสติ๊กเกอร์เพจนะครับผมมันจะมี engine number อยู่เห็นไหม engine เนี่ย 3 NR FKE เห็นไหม ถ้าเป็น FKE เนี่ย 92 แรงม้า อันนี้คุณไม่โดนหลอกแน่นอน อันนี้เครื่องยนต์ตรงสเปคนะครับผม เป็นออปชั่นปี 2020 แท้ๆ นะครับผม 3 NR FKE 1.2 ลิตร 92 แรงม้านะครับผม เกียร์ Super CVTi นะ อันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ที่มีการพัฒนาขึ้นมา ไอ้ 92 แรงม้าตรงนี้เนี่ย ข้อดีมันจะแตกต่างจากรุ่นที่เป็นตัว 86 แรงม้าคือการออกตัวของเขาจะทำได้ดีกว่านะครับ ในช่วงออกตัวเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ดีกว่า คือไอระบบเกียร์ Super CVTi เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นระบบเกียร์แบบเดียวกับที่ใช้อยู่ใน Corolla Altis นะครับตอนที่มันอยู่ใน Corolla Altis เนี่ยเกียร์มันดีมากนะครับไอ Super CVTi เนี่ยมันดีในเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรกับ 1.8 ลิตรนะครับการออกตัวการขับขี่การเปลี่ยนเกียร์ smooth นุ่มนวลคือดีมากนะครับแต่พอเขายกไอเกียร์ Super CVTi เนี่ยมาใส่อยู่ในเครื่องยนต์ 1,200 นะครับผมอย่าง Yaris เนี่ย เครื่องยนต์ 1,200 นะครับ มันเหมือนกับไม่ matching กันนะครับผมการปรับจูนอะไรพวกนี้อาจจะทำได้ ไม่เทียบเท่ากับเครื่องยนต์ 1.6 กับ 1.8 นะผมอันนั้นคือมันคู่กันพอดี มันจับคู่กันได้นะครับผมแต่พอมาอยู่ในเครื่อง 1.2 เนี่ยเครื่องมันเล็กไงนะครับผมแต่ว่าอัตราการทดของCVTi เนี่ยที่เขาเซตมาเนี่ยมันไม่เข้ากันมันก็เลยทำให้การออกตัวเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ D เนี่ยรถแทบจะไม่ขยับเลยนะครับต้องเติมคันเร่งเสริมเข้าไปตลอดทำให้การบริโภคน้ำมันเนี่ยจากที่มันควรจะดีนะครับอยู่ที่ 10 ปลายๆหรือ 20 ต้นๆเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ประมาณแบบ 10 กลางๆถึง 10 ปลายๆเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเราต้องเติมคันเร่งตลอดเวลาเราติดๆอะไรเงี้ยขับในเมืองเนาะ มันก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเจ้าโมเดลนี้นะครับอันนี้บอกให้ฟังนะ ปัญหาที่ว่าทำไมยาริสมันถึงอืดนะจริงๆมันไม่ได้อืดหรอก ก็วิธีแก้ก็ไปติดคันเร่งไฟฟ้านะครับปรับสักระดับ2ระดับ3เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับผมอ่ะทีนี้ในเรื่องของโครงสร้าง <coughs> คันนี้นะครับสภาพสวยเดิมมากหัวน็อตไม่เคยขยับเลยแม้แต่สักจุดเดียวนะ ฝากระโปรงหน้าแก้มข้างคานหน้า ประตูทั้ง4บานฝากระโปรงด้านท้าย <coughs> สภาพสวยนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยแกะเลย นะสภาพดีจริงๆคันนี้นะ <coughs> ท่านใดที่ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง จะพาคนรู้จักที่ดูรถเป็นมาช่วยดูก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะสติกเกอร์ warning สติกเกอร์คำเตือนต่างๆสติกเกอร์มอก สติกเกอร์ข้างประตูเดิมหมดนะครับเดิมหมดสภาพสวยมากๆคันนี้ นี่คือในรุ่น ATIV 1.2 Entry ปี 2020 เลขไมล์ 17,000 กิโลนะคันนี้ 420,000 บาทนะครับผมนี่คือคันแรกเรามาดูคันถัดมา <coughs> คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นมานะครับก็คือเป็นรุ่นกลาง เรียกว่ารุ่นสปอร์ต นะ Yaris Ativ 1.2 Sport นะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ และมันแตกต่างจากรุ่นท็อปสุดอย่าง Sport Premium คืออะไรผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังในรุ่น Sport Premium คุณจะได้ Toyota Safety Sense ระดับเริ่มต้นก็คือแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าเสริมแรงเบรกให้นะครับผมอะไรพวกนี้นะก็จะมีเรดาร์ด้านหน้าตรงนี้แหละนะแล้วก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังให้จากโรงงานนะครับแล้วก็ระบบ Smart Entry หรือว่ากุญแจอัจฉริยะเขาจะมีมาให้นะครับอันนั้นคือในรุ่น Sport Premium แต่ในรุ่น Sport สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้หายหมดนะครับไม่มีเรดาร์ด้านหน้าไม่มีกุญแจอัจฉริยะนะครับไม่มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังให้ไม่มีนะครับผมแต่ออปชั่นโดยรวม เหมือนกันใกล้เคียงกันมาก เริ่มจากที่การตกแต่งภายนอกนะครับผม คันนี้เนี่ยรถปี 2021 นะครับ ราคา 449,000 บาท วิ่งมา 12,000 กิโลนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED มีไฟ Daytime Running เปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม ดูเท่ ดูสปอร์ต ดูหรูหรามาก นี่ไฟ LED สวยงามนะครับผม ดูเท่เลยนะ กระจังด้านหน้าก็คือเป็นทรงเดียวกับตัวท็อปสุดอย่าง Sport Premium แหละ แต่เพียงแต่ว่าโลโก้ตรงนี้ไม่มีเรดาร์เท่านั้นเองนะเป็นโลโก้ธรรมดานะ เป็นโครเมียมสแตนเลสนะผมแบบเนี้ยเป็นตะแกรงรูๆนะครับผมไม่ใช่โลโก้กระจกนะ แล้วก็กันชน การตกแต่งก็จะเป็นสปอร์ต มีไฟตัดหมอก LED นะครับผมเห็นไหมการตกแต่งก็จะดูสปอร์ตดูดุขึ้นนะครับ ดูน่าใช้ขึ้นนะแล้วก็ไฟตัดหมอกของเขาก็เป็น LED นะก็ติดตั้งมาให้นะครับผมนี่ก็สภาพเดิมๆนะอันนี้คือสียังไม่ได้เก็บนะ มันจะมีริ้วรอยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ย มีรอยเบียดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรอยเบียดเดี๋ยวตรงนี้ทาง54ว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับผมอันนี้ก็สภาพแรกเข้านะก็ถือว่าสวยนะถือว่าสวยนะ เพราะว่าสีโดยรวมเนี่ยมันสวยมันเงานะครับอ่ะด้านข้าง จากเมื่อกี้ Entry เป็นล้อกระทะ อันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้ว ขนาดไซส์เท่ากันนะ ขนาด 15 นิ้วนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ ยางปี 2021 ก็คือยางติดรถนะครับผมเป็นยางติดรถมานะ สภาพสวยๆ ใช้งานได้อีกสักยาวๆอ่ะ 2 ปีประมาณนี้นะ มันอยู่ที่การขับขี่คุณด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ยางแม่งสภาพ ใหม่เอี่ยม แต่ว่าไปขับแบบโหดฮะหรือโหดมันก็พังหมดนะ เนี่ยก็ถ้าใช้งานทั่วไปก็ประมาณปีกว่าๆ2 ปีนะครับ ก็น่าจะได้เนาะกระจกมองข้างการตกแต่งในรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีดำเงานะครับ จะเป็นสีที่แตกต่างจากสีของตัวรถนะเห็นไหมสีเทาแต่กระจกสีดำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะกุญแจอย่างที่บอก เป็นกุญแจแบบนี้ก็คือเหมือนกับรุ่น Entry แหละ เป็นกุญแจแบบเดียวกันนะครับ เป็นกุญแจธรรมดาไม่ได้ปุ่มสตาร์ทอะไรนะครับผมและคันนี้ไม่มีกันสาดนะ กันสาดไม่มีคุณต้องติดตั้งเองนะครับผมแล้วก็การตกแต่งด้านข้างก็จะมีเพิ่มสเกิร์ตด้านข้างเพิ่มเข้ามาตรงนี้ นะ เนี่ยเพิ่มเข้ามาที่ในรุ่น Entry ไม่มีนะจะมีในรุ่น Sport และ Sport Premium นะครับผมก็คือสเกิร์ตด้านข้างตรงนี้ นะมันก็ดูสวยขึ้นนะครับผมนะมีริ้วรอยด้วยเดี๋ยวเก็บให้ มาด้านท้าย ด้านท้ายการตกแต่งก็จะมีเรื่องของสปอยเลอร์ ตามรุ่นของเขาเลยรุ่นสปอร์ตนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเนี่ยสวยๆเป็น ducktail นะ ดูสวยมากนะครับแล้วก็กันชนก็จะมีสเกิร์ตด้านล่าง เพิ่มเติมเข้ามา เพิ่มความสปอร์ตตามรุ่นเขาคือสปอร์ตถ้ารุ่นสปอร์ตและไม่มีพวกของแต่งก็ไม่เรียกสปอร์ตนะครับก็จะประมาณนี้นะมีกล้องมองหลังนี่ความปลอดภัยก็มาแล้ว มีกล้องมองหลัง 1 ตัวนะครับมีแค่ตัวเดียวนะไม่มีกรอบคันนะครับผมมีแค่ตัวเดียวด้านหลังเท่านั้น นะ park sensor ต้องไปติดเพิ่มเอาเองนะครับผมไม่มีเนาะก็จะประมาณนี้ในเรื่องของสีเนี่ยสภาพสวยนะเดี๋ยวเก็บให้นะครับทีนี้เรามาดูด้านในด้านในเป็นสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งในรุ่นสปอร์ตก็คือตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเมื่อกี้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมในรุ่น Entry แต่ในรุ่นสปอร์ตคุณได้เบาะที่เป็นหนังผสมกับผ้า ในส่วนของ ตรงที่เราสัมผัสอย่างช่วงแผ่นหลังอย่างช่วงก้นของเราเนี่ยเป็นผ้านะ ปีกด้านข้าง แล้วก็ตรงปีกด้านบนที่เป็นช่วงหัวไหล่เป็นหนัง หัวหมอนเป็นหนัง นะครับดีไซน์ดูสปอร์ตมาก ส่วนตัวแล้วผมชอบมากในรุ่นสปอร์ต ถ้าเป็นสปอร์ตพรีเมียมจะเป็นเบาะหนังทั้งตัว นะครับ อันนั้นมันเคยจะดูแบบเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรมาก แต่เนี่ยพอเป็นรุ่นสปอร์ตธรรมดาเห็นว่ามันจะมีลูกเล่นนะครับ มันจะมีลูกเล่นมันดูสวยนะ มันดูเท่ดีว่ะ ดูเท่ดีนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับมือเหมือนเดิมนะครับ เป็นเบาะปรับมือ 6 ทิศทางนะครับ มีถุงลม 7 ตำแหน่งนะ ในยาริสไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนนะครับผมมีระบบ VSC ABS EBD BA นะครับผมมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย คุณไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนั้น เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เขาติดตั้งมาให้แล้วเนาะ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับผมจากเมื่อกี้ที่เป็นยูริเทนนะ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังเดินได้เดินตะเข็บแบบนี้ สวยงามมากนะครับผมปุ่มที่พวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะ รับสายโทรศัพท์ควบคุมเครื่องเล่นนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม ที่ต่างไปคือที่ปัดน้ำฝนมีหน่วงเวลาเพิ่มเข้ามานะมีที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะครับผมเมื่อกี้ไม่มีนะ เมื่อกี้ก็คือปรับเป็นระดับ low ระดับ mid ระดับ high ใช่ไหมอันนี้ก็มีเนี่ยหน่วงเวลาปรับได้นะครับผมก็ถือว่าโอเค ไฟหน้ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติเพิ่มเข้ามา เมื่อกี้ไม่มีนะครับ อันนี้มีแล้ว นะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาเพิ่มให้มาในรุ่นสปอร์ตนะครับผม ตรงกลางเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วเดี๋ยวบิดกุญแจให้ดูนะ นี่ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับผม สวยงามเลยแล้วก็แสดงผลกล้องมองหลังด้วยลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นระบบออโต้ นะ เมื่อกี้เป็นแบบบิดปรับใช่ไหมในรุ่น Entry นะ พอในรุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นแบบระบบออโต้ ดูสวยมากแล้วแสดงผลหน้าจอดิจิตอลในส่วนของคันเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรต่างกันเยอะ นะครับผมทีนี้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะเปลี่ยนแล้ว หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงนะครับผมเป็นมาตรวัดเรืองแสงคือเวลาเราดับกุญแจเนี่ยดูนะ มันมืดไปเลยเห็นปะเมื่อกี้มันยังเห็นตัวเลขใช่ปะในรุ่น Entry อ่ะแต่พอเป็นรุ่น Sport และ Sport Premium เนี่ย หน้ามาตรวัดของเขาจะเป็นแบบเรืองแสงนะพอบิดกุญแจปุ๊บมันก็จะวืบขึ้นมา นะฮะนี่แหละอันนี้คือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่คนขายเขาไม่ค่อยบอกนะครับ แต่ผมบอก แล้วมันก็ทำให้เราขายยากขึ้น เนาะไม่รู้จะบอกทำไมนะครับผม ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะครับก็ซื้อขายกันก็ต้องจริงใจต่อกันใช่ไหมล่ะ นี่ก็คือความแตกต่างนะครับผมพอแยกกันออกใช่ไหม ทีนี้เรามาดูโครงสร้างนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกันแหละ นะ เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกัน นะครับผม 3 NR FKE เหมือนกัน 92 แรงม้าเหมือนกัน นะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ จะให้ดูเรื่องของโครงสร้างมากกว่านะคันนี้เนี่ยสภาพเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่เก็บรายละเอียดนะ สภาพเดิมดิบนะครับเดิมดิบเลยนะครับผมคราบฝุ่นคราบทรายคราบโคลนอะไรคุณเห็นได้เต็มตาเลยนะฮะ เป็นของเดิมอ่ะ นะครับของเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆแก้มข้างเดิมๆนะครับไม่เคยขยับแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวนะครับผมคันนี้นะสภาพสวยเลย ดีมากๆแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับผมใช้ดีมากนะเป็นรถเก๋งที่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ใช้งานแล้วคุ้มค่าผมบอกเลยนะครับ เป็นรถสำหรับ บุคคลที่กำลังจะเริ่มต้นอยากจะมีรถสักคันหรือว่าเป็นรถคันที่2เอาไว้สำรองนะครับเอาไว้ขับแบบจากบ้านไปที่ทำงานแต่ยังไม่อยากจะไปแบบเอารถไฟฟ้าที่แบบต้องมาแย่งสถานีชาร์จกันซึ่ง ถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ว่าผมมองว่ามันเหมาะสำหรับ บ้านที่ ค่อนข้างมีเวลาจัดสรรเวลาได้นะครับผมหรือว่าชาร์จไฟบ่อยๆที่บ้าน มีที่ชาร์จมี wall box ที่บ้านนะครับผมอันนั้นจะดีนะสำหรับรถไฟฟ้านะแต่ถ้าสำหรับอย่างผมอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าตัวผมเองอ่ะไม่เหมาะกับรถไฟฟ้านะ ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยการจัดสรรเวลาห่วยแตกมากนะครับผมการใช้งานบางทีลืมเติมน้ำมันด้วยนะฮะไม่มีเวลาชาร์จบางทีลืมเสียบชาร์จขนาดโทรศัพท์มือถือยังลืมเสียบชาร์จเลยคิดดูแล้วกันนะครับผม คือผมมองตัวเองแล้วรถไฟฟ้าผมไม่เหมาะหรอกนะเหมาะกับรถสันดาปธรรมดาแบบนี้มากกว่าแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะในอนาคตถ้าสถานีชาร์จมันโอเคก็น่าจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้า2คันนี้หรือว่าคันอื่นที่ผมมีณตอนนี้เนี่ย สภาพสวยแล้วก็น่าใช้มากใช้ไปสักอีก6ปี7ปียังไงก็คุ้มผมบอกเลยนะยังไงก็คุ้มเพราะว่าตัวรถ2คันนี้หรือว่าคันอื่นที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ดาว 0% อ่ะคุณออกรถใช้เงินต่ำมากนะผมบอกเลยนะ ออกรถใช้เงินต่ำมากแล้วผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,500 7,700 แถวๆนี้ไม่เกิน 8,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แพงนะ คือคุณไม่ได้ดาวไงคุณต้องเข้าใจก่อนนะคุณไม่ได้ดาวนะครับตอนออกรถคุณฟรีดาวตอนผ่อนมันก็จะผ่อนหนักนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าคุณดาวแบบป้ายแดงเลยอ่ะ 25% 30% อย่างเงี้ยผ่อนมันก็จะถูกลงมามันไม่ได้ผ่อนแพงขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ ดุลพินิจการพิจารณาของคุณลูกค้าแล้วว่า เราเหมาะสมกับรถประเภทแบบนี้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมก็มาเทียบกันให้ดูนะระหว่างรุ่นเริ่มต้น Yaris Ativ 1.2 Entry กับ Yaris Ativ 1.2 Sport นะครับผมว่าไอราคาที่มันต่างกัน 20,000 บาทนะครับ มีอะไรที่มันต่างกันมากแค่ไหนนะครับผมก็มาเทียบให้ดูแล้วก็บอกเทคนิคการดูด้วยว่าไอรถยนต์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอยู่นะระหว่างปี 2019 กับปี 2020 นะครับผมเพราะว่าไอปี 2 ปีนี้มันคาบเกี่ยวกันมากๆนะครับผมบางท่านเขาไม่รู้ข้อมูลไงเนาะก็โดนแบบราคาเท่ากับตัวที่เป็นเครื่องใหม่ นะครับ 92 แรงม้าแต่ว่าได้เป็นเครื่องเก่า 86 แรงม้า ตอนขายต่อเนี่ยคุณจะได้รู้ทีหลังมันก็เจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมมารู้ตอนนี้มันดีกว่านะครับผมก็บอกให้เป็นข้อมูลละกันเนาะก็สำหรับวันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ ด้านล่างนะครับผมอยากขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะครับมีทั้ง ID Line มีทั้งเว็บไซต์แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.